สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถเก๋งมือสองนะคะ ราคาถูกๆค่ะทุกท่าน คันนี้เพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ขับขี่ได้สบายเลยนะคะ รถทรงยังดีค่ะกับ Honda Accord ปี 97 เกียร์ออโต้นะคะ ขับง่าย ขับสบายค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องดีวิ่งทางไกลได้ค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ สองจุดสอง แอร์เย็น ภาษีพรบปี 67 ค่ะ รถสวยทั้งภายนอกและภายในเลยนะคะ ความร้อนปกติ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันล้วนค่ะ มีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่โดยรวมคุ้มค่าคุ้มราคาแน่ๆค่ะทุกท่าน สภาพสวยงาม ภายในยิ่งดูดีเลยทีเดียวนะคะ ตัดกับลายไม้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เล่มเอกสารมีให้พร้อมโอนนะคะ เพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาท สนใจทักไปคุยตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปกันได้นะคะ ต้องการเข้าไปชมตัวรถ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าค่ะ พิกัดดูรถได้แถวดอนเมือง โทรไปคุยกับผู้ขายโดยตรงเพื่อประโยชน์ของตัวท่านนะคะ admin ขอนำเสนอกันเพียงเท่านี้ ส่วนรายละเอียดและเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปเรียบร้อย สวัสดีค่ะ